คุณรู้ไหมครับว่าเราเคยมีอนิเมะญี่ปุ่นโซนิกก่อนที่จะมี Sonic X อีกนะครับ Sonic the Hedgehog The Movie อย่างที่เรารู้จักกันคือ Sonic OVA คืออนิเมะ Sonic แบบ Original Video Animation จากประเทศญี่ปุ่นที่ผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าหก โดย Studio Period ที่มีผลงานอย่าง Bleach Naruto หรือว่าโตเกียวกูนั่นเองครับ ที่ทำมาโคตรกากไอ้เหี้ยโดยเรื่องนี้แบ่งเป็น สอง ตอนบน วี เอช เอส และ Laserdisc ที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนจะถูกนำไปตัดรวมเป็นภาพยนตร์ฉบับเดียวในเวอร์ชันอเมริกาในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า โดยเรื่องราวจะเกี่ยวกับดรโรบอตนิกมาหาโซนิกและเทลส์เพื่อขอความช่วยเหลือ โดยอ้างว่าประธานาธิบดีถูกจับตัวไป จากภัยที่เกิดขึ้นจากหุ่นยนต์ลึกลับโซนิกและเทลจึงต้องเดินทางไปยัง Land of Darkness เพื่อค้นหาความจริง แต่แล้วพวกเขาก็พบกับ Metal Sonic หุ่นก๊อปปี้โซนิกสุดโหดที่สร้างขึ้นมาเพื่อโค่นโซนิกโดยเฉพาะ OVA นี้โดดเด่นเพราะ Metal Sonic มีบทบาทเด่นมาก และมีฉากสู้ที่แฟนโซนิกยกย่องว่าดีที่สุดในฉากหนึ่งในยุค เก้าสิบ และเกิดวลีเด็ดที่เรียกว่า Strange isn't it จนมี reference เยอะมากทั้งในเกมและกับสื่อ fan-made ต่างๆเกี่ยวกับคำนี้
But that's not going to help you, since I know everything you're going to do. Strange, isn't it?
และเพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ?